สวัสดีครับ ผมก็จะมาเล่าเรื่อง ในช่วงกักตัวครับโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ เป็นเวลาหกโมง หกโมงครึ่งนะครับ ผมเริ่มมีอาการตั้งแต่วันช่วงวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ แล้วก็ แต่วันนั้นก็อาการปวดเนื้อปวดตัวนะครับ แล้วก็กลับมาบ้าน ก็มาทานยาก็ดีขึ้นนะครับ วันอาทิตย์ก็ แทบไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ ปกติแข็งแรงปกตินะครับ แล้วก็มารู้ข่าวอีกทีวัน ที่สิบสี่วันจันทร์นะครับ ว่า คนที่ผมใกล้ชิดนะฮะ นี่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง แล้วก็ผลมาออกวัน วันที่สิบห้าคือวันนี้นะครับ ว่า ผลของเขาเป็นบวกนะครับ แล้วผมก็มีอาการ ไข้นะครับ พอผมไม่ได้ทานยานะครับ ผมก็ปล่อยเลย ไม่ได้ทานยาทำให้ตอนนี้ไข้ผมขึ้นสูง สูงมากครับผมอาบน้ำเมื่อกี้นะครับ หนาว สะบั้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ทานข้าวทานยาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักไข้อาจจะลดนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ในการกักตัวเมื่อวานผมก็ กลับมาจากที่ทำงาน หลังจาก ทราบข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ โรงงานก็ได้ปล่อยกลับมาก็มากักตัวที่ ในรถนะครับ ผมอยู่กับภรรยานะครับ จริงๆผมว่าจะเข้าไปกักตัวที่บ้านนะครับ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นผมก็อยู่กับภรรยาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าผมกลับไปกลับมาไปกักที่บ้านอีกที่บ้านก็จะเสี่ยงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ผมก็เลยเลือกที่จะกักในรถนอนในรถดีกว่า กินนอนในรถนะครับ แล้วก็ภรรยาก็อยู่ในห้องนะครับ ซึ่งวันนี้สองวันนี้ภรรยาก็ยังปกติอยู่นะครับ ยังไม่มีอาการอะไรนะครับ แต่ภรรยาก็ได้หยุดงาน วันนี้ผมผมวันนี้ผมได้ไปตรวจแล้ว ผลน่าจะออกพรุ่งนี้นะครับ ก่อนเที่ยง แต่ก็ต้องดูครับ เพราะ ผมก็มีอาการ อาการมาเต็มเลยครับ วันนี้ค่ำๆหกโมงครึ่งฮะ ตอนนี้ร้อนๆหนาวๆอาการมาเต็มเลยครับ ก็สัมผัส ใกล้ชิดเลยครับ เพราะว่าทำงาน ในออฟฟิศเดียวกันนะครับ ก็ไม่โทษใครนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหตุที่แบบไม่อยาก ให้เกิดไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นมานะครับ ก็ต้อง รอดูพรุ่งนี้ครับว่าผลจะเป็นยังไง ก็ต้องแต่ก็ทำใจไว้แล้วล่ะครับ เพราะตอนนี้ก็ติดกันหลายคนนะครับ ไข้ก็ขึ้นสูง แต่ผมไม่มีอะไรวัดนะครับ ไม่รู้ว่ามันขึ้นเท่าไหร่ครับ แต่มัน หนาวสั่นขึ้นสูงครับ ก็ เดี๋ยว พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ จะอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ ช่วงค่ำๆมืดๆนะครับว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องยอมรับแล้วก็ รักษานะครับ ถ้า ผลออกมาไม่ดีนะฮะ ยังไงก็ ขอโทษ ทุกท่านนะครับ ที่ผม ในช่วงวันที่ ผมมีอาการในวันที่ วันเสาร์ที่สิบสองนะ ผมก็ต้อง ขอโทษเลยในในช่วงวันศุกร์เลยนะครับ อาจจะวันศุกร์เลยก็ได้ผมรับเชื้อ เพราะว่า โอเค เดี๋ยวค่อยยังไม่ได้รับเชื้อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่ารายละเอียดกันอีกทีนะครับ ก็ต้อง รอดูพรุ่งนี้ครับว่าผลจะเป็นยังไง โอเคครับ วันนี้ก็ขอพักผ่อนก่อนนะครับ ปวดเนื้อปวดตัวมากนะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ